ที่ทางด้านพี่ท็อปครับเลี้ยงเส้นทางซ้ายครับดึงจับและแทงซ้ายครับผู้ใหญ่ชาญจับยัดแล้วให้พี่ท็อป ช้อนคืนมาที่ทางด้านแดนกลางครับพลิกบิดออกมาทางขวาครับใหญ่นเรศ ใหญ่นเรศใหญ่นเรศใหญ่นเรศจี้เข้าในครับแล้วฝากขอบคุณมาก โอ้ผู้ใหญ่ชาญวิ่งเข้าในแล้วครับ ให้จังหวะนี้ครับย้อนหลังไปเยอะ
แม่งไอ้เชี่ยมึงอะไรนะรอบสามนี่ตายด้วย
เอาละครับบอลที่ทางด้าน อ้ำจีระวงไส้เกียวให้ทางด้านผู้ใหญ่แบงค์ หมู่12ครับให้มาลูกนี้มอ คอกาแฟผู้ใหญ่แบงค์โดนตัดบอลได้เอาครับลุยจะโต้กลับเร็วครับฝ่าบอลจังหวะนี้แจ็คกิริตออกซ้ายครับให้ทางด้านท็อปลูกนี้วางเปลี่ยนแกนมาสวยมากครับ first touch แต่จังหวะนี้ไม่ผ่านทางด้านต้อมบ้านโพ โอ้เอาครับ first touch จังหวะนี้ครับ ห่างตัวครับเป็นด้านท็อป เป็นด้านต้อมบ้านโพครับสกัดทิ้งข้างหลัง อย่างได้เป็น corner kick ครับของทางด้านเนตรบารมีเอ็กพลังเพื่อน ลูกนี้มงสกัดทิ้งไม่ได้ครับอ้าวเทียนบองเซียวถ้อยเกียว ใหญ่นเรศใหญ่นเรศเจอกับต้อมใหญ่นเรศเจอกับต้อมโอ้โหใหญ่นเรศใหญ่กว่าออกบอลมาจังหวะนี้ครับติดมอคอกาแฟไปแล้วครับพลิกไปแล้วลูกนี้ผู้ใหญ่แบงค์เก็บได้ผู้ใหญ่แบงค์รอเพื่อนเติมจับขยับดึงและย้อนมาที่ทางด้านบาสสหรัฐบาสหักข้อข้างในบอลอ้ำจีระพงษ์สร้อยเกียว ยกมาจังหวะนี้มอคอกาแฟยิงโอ้โหไม่แรงแล้วต้องโอ้โห